ดึงแห้งค่ะดึงแห้ง
ปลาหมอเจ้ออมค่ะ
งามค่ะงาม บ่ปิ้งกับพวก สวัสดีค่ะมื้อนี้เจ้ออมสิพามาตกปลาแล้วค่ะ หมายธรรมชาติค่ะ มาเบิ่งกันว่าเขาสิได้บ่ชิงหลิวเด้อค่ะ
หมอก็มาเด้อค่ะ
นี่รถคู่ใจค่ะ มากับสามแม่บ้านค่ะ
มา สามแม่บ้านเป็นคนไทยค่ะมื้อเนี้ย
กำลังสิลงเบ็ดกันเลยค่ะ
เนี่ยค่ะวันตามาฮอดค่ะ อาจสิได้ยินเสียงเครื่องเพิ่นนะคะ เออ มื้อนี้วิวดีมากค่ะ น้ำมาแล้วเบิ่งค่ะว่าเฮาสิได้ปลาบ่มื้อเนี้ย
มาค่ะ
นี่เด้อค่ะหม่องที่เฮาสิตกเจ้ออม สินั่งนี่บ่ค่ะ
ค่ะสินั่งนี่แหละค่ะ
นั่นเด้อค่ะหม่องเจ้ออมสิตกค่ะมื้อเนี้ย มาลุ้นกันค่ะว่าสิได้ปลาบ่ค่ะมื้อเนี้ย
ค่ะลุ้นกันค่ะ
น้ำหลายปลาสิกินบ่ค่ะตัวใหญ่ซ้ำใดค่ะมาลุ้นเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้ำเด้อค่ะ
<laughs>
ปิดเลย
แต่มันหนึ่ง เฮ้ย หงายค่ะเมื่อกี้หงาย
โอ้ย
งามๆค่ะ มื้อนี้ ยอมยอม
นี่ค่ะ จ๊ะเอ๋ ไปยัง
เฮ้ย
ไอ้หญิงก็ดึงได้ดีเยอะหนิ ไอ้หญิงก็ถึงดีเยอะ สอนได้
หงายค่ะหงายวู้
เอ้า เป็นจังนั้นปะ
ตัวงามค่ะตัวงามเลยค่ะ
ใส่ไปด่าง
โอ้ย ปลาตอด ของ ของค่ะของค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ ไซส์เบ้อเร่อ เบ้อเร่อ เบ้อเร่อ
ใส่สีนั่งไกลหมู่บ่ได้แล้ว เดินนำหมู่บ่ได้แล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
นั่นล่ะพี่
ใหญ่ๆ ค่ะ ใหญ่ๆ ค่ะ บ่ได้ค่ะ เมื่อกี้หงาย เอ้า หลุดอีกละ ว้าย ว้าย หลุดค่ะ หลุด เอาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ บ่มีหลุด ได้แล้วค่ะ แก้มือค่ะ สามเทื่อค่ะ เขาได้
ตัวงามอยู่
เลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ โอ้ย
ดึงแห้งค่ะ ดึงแห้ง
ปลาหมอเจ้ออมค่ะ
งามค่ะ งาม บ่ปิ้งกับป่นค่ะ สวยงามพระรามเก้า แสดงว่าหลุดด่างเลยนี่
แม่นบ่
107 บาท
ตัวงามๆ นะคะ
เอาเลย
นี่มาแล้วค่ะ รอมานาน รอมานาน โอ้โอ้ โอ้ โทษ โทษ ใหญ่ ปลากินพานพอเดือยค่ะ อึบ อุ้ย ตาย ตาย โอ้ย สิโชว์ปลา โอ้ ตัวใหญ่ๆ ค่ะ โอ้ย กล้อง กล้องค่ะ กล้อง กล้อง อืดเถอะ ตัวนี้ค่ะ
Okay. Yeah.
ปลาหมอใหญ่ค่ะ ปลาหมอใหญ่ อึ๊บโอ้ติดมิลเดียวค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ใส่นี่งามเหลือเชื่อค่ะ งามงามเลยค่ะเอา รุ่นค่ะ เจ้ออมสิได้อีกบ่ค่ะ รุ่นค่ะ อุ้ยอีกแล้วพี่ออม อีกแล้วโอ้ย เอ้ยสาวแม่บ้านเดียนเฮียค่ะ โอ้ยโอ้ยพันเลยนะ หงายค่ะหงายเอาขึ้นมาเลยค่ะเอาขึ้นมาเลยโอ้ไหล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  โอ้ไหลไหล ใส่ปลาหมอ ใส่ปลาหมอใส่ปลาหมอค่ะ อู้แต่ งามๆค่ะงามๆค่ะ โอ้ no! ตัวบักใหญ่ โอ้ โอ้ย โอ้ย ก็ได้ จวดเลยค่ะ อู้ยหลุด โอ้ย อืม อืม
เป็นยังไงล่ะเนาะเนาะความหักไปเลยจวดจ้าดรถจ้อยโอ้ย เอาไหมค่ะเอาไหมว่าหัน เอาไหมค่ะ ใส่เงียด้วยค่ะ ไปไหมค่ะ จวดจาดไหมดูค่ะ ค่ะตอนนี้เขาก็สิกลับบ้านแล้วเด้เพราะว่ามันค่ำแล้วค่ะ
ค่ำแล้วค่ะ
เก็บแล้วค่ะ
สิกลับแล้ว
สิกลับแล้วมันค่ำแล้วค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าเขาได้บ่มื้อนี่
ไม้นี่โอเคปะคะ
ว้ายมาเบิ่งกันค่ะ
<laughs> มื้อนี้อาจสิหลายไม้แล้วค่ะ ตอนแรกบ่ค่อยได้ค่ะวันนี้ว้าว
เบิ่งค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ใส่ปลาหมอมื้อนี้นะคะ มีแต่แม่ละแสนค่ะมื้อนี้
ว่าแล้วค่ะ
ใส่ใหญ่แล้วค่ะ มองตกเขาก็สวยงามค่ะ แดดเนี้ยกะเมื่อยเนี้ยค่ะ หนาวเริ่มมืดแล้วค่ะ โอเคอ้าวเจ้ออมฝากเลยค่ะ
ฝากช่องเลยเด้อค่ะเดี๋ยวเทน้ำก่อน
<laughs> เจ้ออมเทน้ำออกก่อนค่ะมันสิหนักเอ้ยอยู่พุ่นเด้อค่ะ พี่เมียเพิ่นตกอยู่พุ่นค่ะเอ้ยโทรมาแล้วค่ะว่าแม่นลักหนีแล้วบ่ค่ะ
ไปค่ะสำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
พอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้นำเด้อค่ะ
ไปค่ะกลับบ้าน
ช่องพี่ยมกับเจ้ออมค่ะ
กลับบ้านกันค่ะ มื้อนี้ไม่เรียกกินแรงแล้ว ป่นปลาค่ะ
<laughs>